โจทย์ข้อนี้ก็ไปได้มาจากรายการเก่งจริงชิงค่าเทอมนะครับอู้รู้ซ้อนอะไรกันขนาดนั้นนะลูก <laughs> นะเดี๋ยวข้อนี้เดี๋ยวพี่จัดการอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ขอจัดการ ตัว root ก่อน root ซ้อนกันเยอะเกินนะจริงๆเรื่อง root อะลูก เครื่องหมาย root ซ้อนกันมันมีคุณสมบัตินี้ด้วยนะถ้าเกิดพวกเราไปเจอแบบว่ารากที่ m แล้วก็ซ้อนเครื่องหมายรากที่ n อีกหนึ่งรอบอย่างเงี้ยตัวใน root อาจจะเป็นอะไรช่างมันนะพวกหนูสามารถเอาเลขรากของมันนะลูก เอาเลขรากของมันคูณกันได้นะ รากที่ m ซ้อนกับรากที่ n มันก็คือจะเป็นรากที่ m คูณ n แล้วก็ข้างในเป็นอะไรก็ช่างมันเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละครับเราจะยุบยังไงใช่ไหมเครื่องหมายรากลูก เครื่องหมายรากถ้าเกิดเรา มันไม่มีเลขรากนะพี่ถ้าเกิดเครื่องหมายรากไม่มีเลขรากมันหมายถึงรากที่2ครับนะครับนั่นหมายความว่านี่มันมีรากที่2ซ้อนกันอยู่3อันน่ะก็ยุบเลยยุบเหลืออันเดียวก็คือจะเป็นรากที่2คูณเลขรากที่2คูณกัน3ตัวอย่างนี้ลูกนะครับข้างในก็จะเป็น7กำลัง3คูณ49แล้วก็คูณกับ343น้อยนะครับ2คูณกัน3ครั้งได้อะไรอ่ะ2คูณกัน3ครั้งก็คือจะเป็นรากที่8เนาะ2 2 4 4 2 8เลยนะครับจากนั้นในรูทเดี๋ยวขอจัดรูปพวกชี้ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังหน่อยนะครับ49ก็7คูณ7ใช่ไหมฮะ7 7 49ก็คือ7กำลัง2ส่วน343นะฮะ343ถ้าเกิดใครทำโจทย์บ่อยๆน้องๆคนไหนทำโจทย์บ่อยๆก็จะรู้ว่าชี้ก็คือใครลูก7คูณกัน3ตัวนะครับ7คูณกัน3ตัวก็7ยกกำลัง3นะจากนั้นในรากลูกภายใต้รากที่8เลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันทำไงเอ่ยเลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเนาะก็จะเป็น7กำลัง3บวก2แล้วก็บวก3เท่าไหร่อ่ะ3บวก2ได้5 5บวก3ก็ได้8ก็จะกลายเป็น รากที่8ของ7 7กำลัง8อย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งก็คือถ้าเกิดเลขรากกับ เลขยกกำลังอ่ะลูกถ้าเกิดเลขรากกับเลขยกกำลังภายใต้รากมันแบบมันเป็นเลขเดียวกันอย่างเงี้ยเราสามารถขีดมันได้เลยจ้าเลขรากกับ เลขยกกำลังภายในรากมันก็จะตัดกันได้ลูกรากก็จะหายทันทีนะ8ตัด8มันคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบ7ครับ